เพิ่งจะได้รับจากลูกค้าท่านเดิมเจ้าของเดิมของรถเพิ่งจะส่งมอบมานะ BMW X3 ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและที่สำคัญเป็นไฮไลท์เลยนี่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันเป็นรถยนต์สภาพดี มีประวัติการเข้าศูนย์โดยตลอดอุปกรณ์คู่มือต่างๆ มีให้ค่อนข้างครบนะครับแล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งท่านใดที่หารถไมล์น้อยมือเดียวยี่ห้อ BMW ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลวันนี้ผมมีมานำเสนอราคาเบาด้วยนะครับสภาพสเปคต่างๆผมบอกไปหมดละ 599,000 บาทรายละเอียดรถอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าคันนี้เป็นคันสุดท้ายของปี 2566 เลยเพราะวันนี้วันสิ้นปีแล้วนะครับรถยนต์คันนี้เพิ่งจะได้รับจากลูกค้าท่านเดิมเจ้าของเดิมของรถเพิ่งจะส่งมอบมานะครับก็ถือว่าโอเค ก็ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็แน่นอนครับเราอาจจะต้องคงต้องขายกันในเดือนมกรากันแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นสุดท้ายของปีแล้วนะครับบอกแบบนี้ว่าโชคดีมากเลยที่ได้รถยนต์ BMW X3 ดีเซลนะครับเป็นรถมือเดียวสภาพดีๆแบบนี้เป็นคันสุดท้ายของปีนะครับว่าท่านใดที่กำลังต้องการหารถยนต์มือสองสักคันหนึ่งนะครับยี่ห้อ BMW ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลวันนี้ผมมีมานำเสนอนะครับรายละเอียดรถน่าสนใจมากอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นรถยนต์ BMW X3 นะครับแล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและที่สำคัญเป็นไฮไลท์เลยนี่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันเป็นรถยนต์สภาพดีนะครับไม่มีชนมีประวัติการเข้าศูนย์โดยตลอดมียืนยันให้อย่างนี้เป็นต้นหรือสามารถท่านเอาไปเช็คเองก็ได้อย่างนี้เป็นต้น 2 อุปกรณ์คู่มือต่างๆมีให้ค่อนข้างครบนะครับแล้วก็เป็นรถยนต์ที่สภาพดีมือเดียวนะครับแล้วก็มีประกันภัยชั้น 1ติดมาให้ท่านใดที่หารถไมล์น้อยมือเดียวสภาพดีๆคันนี้วันนี้มีมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมกันนะครับพาท่านผู้ชมชมสภาพของสีรถโดยรวมก่อนรอบคันนะครับ สะอาดแม้กระทั่งฝาถังน้ำมันนะครับเปิดมาเสร็จก็ยังดูสภาพสวยงามอยู่เลยเห็นไหม สีเนี่ยต้องบอกเลยนะครับรถเรียบร้อยนะครับรถคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับแล้วก็สภาพของสีเองเนี่ยถือว่าเรียบร้อยเลยนะใดกำลังสนใจหาอยู่นะครับนี่เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วอันนี้นะครับริ้วรอยนะครับจะมีอยู่บ้างนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับแต่คันนี้มันมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับติดมาให้ด้วยท่านไปเคลมได้เลยนะครับมันก็จะมีรอยกันชนหน้าเนี่ยแหละมันจะมีรอยขูดขีดขูดขีดอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับตามการใช้งานมีอยู่บ้างนะครับที่ให้ดูก่อนฝากระโปรงนะครับก็มีรอยสะเก็ดหินอยู่บ้างนิดหน่อย นี่ นะครับประมาณนี้นะครับอย่างอื่นก็ถือว่าเรียบร้อย นะครับไม่มีปัญหานะครับสภาพสีอ่ะโอเคหลังจากที่เราดูสภาพสีของรถยนต์อธิบายกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงนี้กันนะครับยางนะครับที่ตอนนี้ที่ใส่อยู่นะครับเป็นยางมิชลินนะครับ เป็นยางรถปี 2018 นะครับ แต่สภาพของดอกยางก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับทั้งหน้าและหลังต้องบอกแบบนี้นะครับรถคันนี้เป็นรถที่เจ้าของท่านเดิมก็ใช้มาน้อยนะครับเลขไมล์เพียงแค่140,000กว่าเขารุ่น BMW X3 ตัวนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยพอสมควรกันหมดละ เลขไมล์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการไว้เปรียบเทียบและประกอบการตัดสินใจสำหรับท่านนะครับ อย่างคันนี้เลขไมล์มันถือว่าน้อยนะครับ 140,000 แลเรื่องยางสัก1ชุดแค่นั้นเองนะครับ ประกันภัยชั้น1มีให้ถึงกรกฎาคม67ติดมาให้ ที่เราดูภายนอกรถกันเรียบร้อยแล้วเรามาดูภายในรถกันบ้าง นี่ดูให้ดูสภาพแบบนี้รถเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า น้องๆทีมงานทีมช่างเรา ลากลับบ้านกันไปหมดแล้วนะครับ เราก็เลยจะต้องอยู่อย่างเหงาๆแล้วก็ถ่ายคลิปกับตากล้องนะครับสองคนเบาะ พวกนี้นะครับว่าไม่มีช้ำเลย ไม่มีรอกไม่มีถลอกนะครับ แท้ไม่แท้ดูพวงมาลัยด้วยนะครับ สภาพของพวงมาลัยก็จะบอกได้นะครับ ว่ารถ ใช้งานมาเยอะแค่ไหนนะครับรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับ จนถึงระยะ ปัจจุบันนี้เลยมีประวัติการไปเปลี่ยนผ้าหลังคาค่ายรถยุโรปนะครับ ส่วนใหญ่นะ5-6 ปีผ้าหลังคาจะเริ่มร่วงแล้วนะครับ เพราะว่ากาว ของผ้าหลังคากับฟองน้ำมันเสื่อมสภาพนะครับโดนความร้อนบ้านเรา แล้วก็อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วจากศูนย์ BMW เลยด้วยซ้ำนะครับ มีประวัติ อ่านตอนแรกดูประวัติก็ยังตกใจว่าโอ้โหต้องขนาดไหนถึงสามารถที่จะเอา รถยนต์รุ่นนี้ไปเปลี่ยนผ้าหลังคากับศูนย์เพราะถ้าเป็นผมเองผมก็จะเปลี่ยนร้านข้างนอกแหละนะครับเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายถูกกันนะครับสบายใจได้นะครับใช้กันไปยาวๆนะอ่ะมาดูเบาะหลังกันบ้างนะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับฝาท้ายนะครับเราก็เปิดออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเดิมนะครับของรางน้ำฝาท้ายนะครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับเดิมๆจะมีฝุ่นคราบ สภาพการใช้งานมาบ้างนะครับเพราะรถยังไม่ทำความสะอาดนะครับฝาท้ายซีลตะเข็บต่างๆเนี่ย original จากโรงงานเลยดูมาดูเนี่ย เดี๋ยวหาว่ารถทำมาแล้วนะครับนี่ญี่ปุ่นยังมีอยู่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะแต่เดี๋ยวทำให้นะครับเดี๋ยวรอทีมงานกลับมาเนี่ยมันจะต้องแกะทุบสักนิดนึงนะครับถึงจะเอาออกได้โอเคเราเปิดตรงนี้ดูก่อนนะครับจะให้ดูเนี่ยครับพวกป้ายสามเหลี่ยมนะครับกรณีที่วางข้างหลังนะครับ กรณีรถเสียเราต้องเอาป้ายพวกนี้วางอยู่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ให้ดูพวกความเดิมของน็อต ของซอกต่างๆนะครับว่า original แค่ไหน ให้ดูซอก ฝาถังน้ำมันนะครับกรณีมันเปิดไม่ออกมันก็จะมี ตรงนี้อยู่นะครับ แบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านหลังนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกทุกนะครับมันจะเป็นแบบต้องใช้อุปกรณ์ไขควงแบนนะครับหมุนสักนิดนึงแค่นั้นเองมันเป็นเขี้ยวล็อกให้ดูนะครับระดับพื้นนะครับจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะ ให้ดูแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ พื้นนะครับดูความเดิมของเขานะครับตากล้องซูมหน่อยนะครับก็ให้ดูความ original นะครับเห็นอะไรบางอย่างไหมครับท่านผู้ชมตากล้องถอยกล้องออกมานิดนึง เห็นหยากไย่ไหมครับเห็นไหมเห็นความขลังไหมครับว่ารถมัน original แค่ไหนนะครับผมเรามาดูรายละเอียดส่วนอื่นกันบ้าง เดี๋ยวเราพาชมรอบคันดูสภาพห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมยกรถดูให้ว่ารถระบบขับเคลื่อน4ล้อช่วงล่างเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราพาไปชมนะครับคันอื่นไม่ได้พาไปชมนะครับเพราะไม่มีเวลานะครับรีบว่างเดี๋ยวเรายกให้ดูช่วงล่างไปพร้อมๆกันได้เลยพาชมสภาพของห้องเครื่องยนต์ก่อน มาดูสภาพห้องเครื่องยนต์ของรถ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะสะอาดกว่ารถที่ใช้งานทั่วไปเด็บแบบไม่เปิดฝากระโปรงนะ มาดูความ original เนี่ยเลขตัวถังอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ดูให้ดูน็อตฝากระโปรงนะครับ ว่าไม่มีรอยขยับนะครับซีลตะเข็บเป็นซีลตะเข็บเดิมจาก original จากโรงงานเลยนี่พวกสติกเกอร์ number สีต่างๆอยู่ครบ นะก็ให้ดูความ original ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วสติกเกอร์นะครับอยู่ครบราคาเบาด้วยนะครับ สภาพสเปคต่างๆ ผมบอกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ราคาเราจำหน่ายอยู่ 599,000 บาทนะครับ เดิมทีปกติรุ่นนี้จะอยู่ประมาณ 649,000 บาท เราก็เลยจัดโปรลดลงมาให้เหลือ 599,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ กับรถสภาพแบบนี้ประวัติแบบนี้ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ แล้วก็ อยากจะดูรายละเอียดเอกสารของรถจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถ add หรือติดต่อทีมงานมานะครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ ID Line PT32FC เพื่อที่จะขอชมเอกสารประจำรถคู่มือเล่มทะเบียนต่างๆ มีทีมงานส่งคลิปแยกไปให้ เนื่องจากว่านี่มันเป็นกฎของสื่อโซเชียลนะครับ ที่ไม่สามารถเอาเอกสารส่วนบุคคลที่มีรายละเอียดมาลงอยู่ในคลิปนี้ได้นะครับ มันจะโพสต์ไม่ผ่านนะครับป้ายภาษี 67 ไปดูในรถกันบ้าง อันนี้นะครับก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ มีให้ 2 อันนะครับชุดลายไม้นะครับ คืออย่างนี้ทำไมถึงพยายามเน้นจังเลยพูดจังเลยลายไม้เนี่ยคืออย่างนี้ต้องบอกแบบนี้รถเนี่ยนะครับเวลาที่เราไปซื้อรถลูกค้าหลายๆคันมาไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz BMW Audi ต่างๆที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยดูแลรถดีเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมลายไม้ผมแทบไม่ต้องมาทำอะไรกับเขาเลยนะครับ มันเงา มันดูแลมาดีมันบอกได้เลยนะว่าเจ้าของเดิมเขารักรถแค่ไหนเนี่ยแต่เนี่ยที่เน้นแล้วเน้นอีกก็ให้ดูนะครับว่ามัน สภาพดีท่านหาอยู่ไหมสเปคที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลขไมล์เนี่ยประมาณนั้นนะแต่137กว่าเนี่ยนะครับ ท่านหาอยู่ไหมถ้าเป็นรถสเปคแบบนี้ท่านหาอยู่นะครับ ราคานะครับจัดโปรอยู่ที่ 599 อย่างเงี้ยรับได้โอเคเลยเปรียบเทียบราคาก่อนนะครับ ท่านก็เช็คเข้าไปนะครับ หรือ search ค้นหากันนะครับ BMW X3 นะครับดีเซลนะครับจะเป็น 2.0D นะครับแล้วก็ body รหัสก็คือ F25 นั่นเองนะครับลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับเป็นรถยนต์ปี 2012 เลขไมล์แท้การันตีให้นะครับการันตีแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่หามีการันตีอะไรให้บ้างเราการันตีให้ว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อ ไม่มีน้ำท่วมนะครับเลขไมล์แท้นะครับพบเจอว่า 4-5 หัวข้อที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ ไม่เป็นความจริงรถชนหนักมารถน้ำท่วมมาไม่แท้มาอย่างนี้เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อออกไปเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความสบายใจ พิเศษสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวยกรถนะครับ ขึ้นดูช่วงล่างใต้ท้องรถให้พร้อมๆกันนะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับเพราะว่าลิฟต์ว่างพอดีลิฟต์ยกว่างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ นะครับรถนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรายกขึ้นให้ดูแล้วนะครับ ปกติเราไม่ได้ยกรถทุกคันนะครับ วันนี้ยกให้เลยนะครับ ให้ดูสภาพนะครับรถที่ผ่านการใช้งานนะครับ ดูพวกน้ำมันต่างๆเยอะนะครับ อย่างดูเฟืองท้ายพวกนี้นะครับ ก็ให้ดู ยังแห้งแบบนี้เลยนะครับรถมันเข้าศูนย์ตลอดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ แต่ถามว่าโอเค มันขับไปแล้วมันจะมียางหุ้มเพลาขับขาดไหมน้ำมันเยอะไหมอันนี้ก็เป็นตามสภาพของการใช้งานไปนะครับแล้วก็อันนี้มันก็ยกให้ดูแล้วนะครับว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับมีอะไรท่านก็สบายใจท่านเข้าศูนย์เลยครับหรือถ้าท่านไม่สบายใจก็ดูแล กับอู่ที่ให้บริการยี่ห้อนี้โดยเฉพาะมีข้างนอกเยอะแยะเลยนะครับนะอ่ะเราก็สามารถดูได้เบื้องต้นเท่าที่เราจะดูได้นะครับมันแพงนะครับแล้วมันก็ดูดิมันให้วัสดุมาดีไหม มีแผ่นปิดหมดเลยนะครับพลาสติกปิดถังน้ำมันกรุตัวนี้นะครับก็เก็บเสียงนะครับ กรุให้เกิดสำคัญแทบมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับจานเบรกความหนาจานเบรก ก็ยังคงหนาอยู่นะครับใช้ได้ ยางนะครับเปลี่ยนสักนิดนึงก็ดีเพราะว่าผมว่าอายุมันได้นะครับปี 2018นะครับถ้าต้องเอาไปใช้ยาวนะครับ ให้ดูพวกเห็นไหม แห้งๆแบบนี้เลย นะโช้คก็แห้งๆแบบนี้เลย ดูได้เท่าที่เราพอดูได้นะครับแต่ส่วนว่าเอาไปทำอะไรแล้วต้องดูแล maintenance ต่อนี้เป็นเรื่องปกตินะครับที่ท่านต้องไป ดูแลและ maintenance รถต่อนะครับแต่เราก็ยกดูให้เพื่อให้ confirm ว่ารถมันสภาพดีนะครับเรียบร้อยรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับสำหรับนะครับท่านใดนะครับที่ดูแล้วชมแล้วชอบสนใจนะครับก็สามารถโทรใจร้อนโทรเลยนะครับเบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยนะครับ099 978 7962นะครับหรือเอ๊ะอยากจะมาขอชมรถจริงสักนิดนึงนะครับว่ารถ สภาพจริงๆเป็นเหมือนในคลิปไหมมีอะไรนะมีอะไรที่ท่านอยากรู้มากกว่านี้ไหมอย่างนี้เป็นต้นก็มาดูรถได้ด้วยตนเองเลยนะครับร้านของเรานะครับจะตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9ซอยที่39ท่านเข้าซอยมาประมาณสัก15เมตรร้านจะอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยากนะครับหรือกลัวมาไม่ถูก add ไลน์เลยครับ ID Line TT32FC นะครับตามนี้นะครับที่ขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับเราบอกขอ location หน่อยจะเข้ามาดูรถ BMW X1 นะครับและสอบถามว่ารถยังอยู่ไหมเผื่อจะเดินทางมาจะได้ไม่เสียเวลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมสำหรับ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะครับสำหรับนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ติดตามจนจบคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ